สายลมพัดผ่านป่าดงตาล เสียงริดดิ่งเรไรขับขานแข่งกับสายลมพัดผ่านพุ่มไม้ พระจันทร์กลมโตลอยเด่นกลางท้องฟ้า หมู่บ้านดงตาลยามนี้เงียบสงัด เพราะชาวบ้านเริ่มเข้านอนกันแล้ว มีเพียงเสียงสุนัขเห่าหอนโหยหวน ก่อนที่จะร้องครางวิ่งหางจุกตูดซุกใต้หัวบันไดบ้าน เสียงวัวควายร้องคำรามฟึดฟัดกลางดึกก่อนที่มันจะร้องออกมาอย่างเจ็บปวด เหมือนกำลังโดนอะไรกัดขย้ำลุงม่วงที่กำลังจะเข้านอนต้องเงี่ยหูฟังอย่างตั้งใจ วัวควายที่ชายทุ่งมันร้องทำไมของมันนะ หรือว่าจะมีคนมาขโมยเนื้อของมันไปทำจิ้มจุ่มกันนะ ลุงม่วงพึมพำขึ้นมาเบาๆก่อนที่แกจะคว้าไฟฉายและมีดพระ แล้วตะโกนปลุกลูกชายคนในบ้านใกล้เรือนเคียงต้องเปิดประตูออกมาดูอย่างงงๆเมื่อได้ยินเสียงวัวควายของลุงม่วงร้องคำรามลั่น และกลิ่นคาวเลือดก็โชยมาตามสายลมแต่ก็ไม่มีใครกล้าที่จะลงไปดู ผู้ใหญ่ชอบผู้นำหมู่บ้านก็ได้ยินเสียงนั้นเหมือนกันจึงรวบรวมชาวบ้านออกไปตรวจตราดูบางคนถือคบไฟบางคนก็ถือปืนลูกซองแล้วมุ่งตรงไปยังทุ่งเลี้ยงวัวท้ายหมู่บ้าน แสงไฟส่องไปเห็นเงาอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวหลบเข้าแนวไม้ป่าทึบ พวกเขาจึงรีบตามไปก็เห็นรอยลากเป็นทางยาวเลือดสีแดงสดหยดตามกิ่งไม้ใบหญ้าแล้วทุกคนก็ต้องชะงักเมื่อเห็นซากวัวนอนนิ่งๆอยู่ชายป่าเลือดไหลนองกองพื้นตาข้างหนึ่งถลนออกมาเนื้อตรงสะโพกและช่วงท้องหายไปสิ้น แม่เจ้าโว้ยตัวอะไรมันกัดวัวล่ะนี่แถมยังลากซากมันมากินไกลอีกด้วย ผู้ใหญ่ชอบอุทานออกมาอย่างตะลึงพรึงเพริด แล้วสิ่งที่ทำให้ทุกคนขนลุกเข้าไปอีกนั้นก็คือ เมื่อพรานเมืองชี้ให้ดูรอยเท้าขนาดใหญ่เดินผ่านดินโคลนจากที่เกิดเหตุเข้าไปในราวป่า นี่มันรอยเท้าเสือชัดๆพรานเมืองพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นก่อนที่เขาจะพาทุกคนเดินตามรอยนั้นไป แล้วพรานเมืองก็ต้องมีสีหน้าฉงนอย่างสงสัยเมื่อเห็นรอยเท้าเสือเปลี่ยนเป็นรอยเท้าของคนเดินสองขาเข้ามาแทนที่ ไอ้แบบนี้ข้าเคยได้ยินในตำนานว่ามันจะต้องเป็นเสือสมิง ลุงจันในวัยชรากล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ แล้วพลันจู่ๆก็ได้ยินเสียงของสัตว์สองเท้าเดินแหวกพุ่มไม้ฝ่าความมืดมุ่งตรงมาหาเหล่าชาวบ้าน ผู้ใหญ่ชอบและทุกคนที่มีอาวุธจึงยกปืนขึ้นประทับไหล่แล้วเล็งไปยังร่างนั้นในทันทีนั่นใครนะหยุดอยู่ตรงนั้นอยู่นี้นะ ผู้ใหญ่ชอบพูดเสียงกล้าวออกมาสองตาจับจ้องไปยังร่างนั้นอย่างระแวดระวัง อย่ายิงนี่ข้าเองสัปเหร่อยุทธ อ้าวสัปเหร่อยุทธนี่เองมาทำอะไรหรือแล้วทำไมเสื้อผ้าของเองถึงได้เปื้อนเลือดอย่างนั้นล่ะ เออก็คือข้าเห็นเสือกำลังกัดกินวัวอยู่ข้าเลยไล่ตามมันไปแต่น่าเสียดายที่มันหนีเข้าป่าไปเสียแล้ว ผู้ใหญ่ชอบยืนฟังอย่างพินิจแล้วพรานเมืองก็กล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงที่เข้มขรึมว่าอย่าไปเชื่อนะผู้ใหญ่บางทีข้าว่าสัปเหร่อยุทธอาจจะเป็นเสือสมิงก็ได้นะ นั่นทำให้ชาวบ้านที่มาด้วยพูดจาซุบซิบกันเสียงแซ่แล้วลุงจันทร์ก็กล่าวขึ้นมาบ้างว่าอืมที่พรานเมืองพูดมามันก็น่าคิดนะผู้ใหญ่ ตัวของสัปเหร่อเองก็มีคาถาอาคมไม่แน่นะของอาจจะเข้าตัวจนกลายเป็นเสือสมิงก็ได้ใครจะไปรู้ชาวบ้านเมื่อได้ฟังคำพูดของลุงจันทร์ก็ส่งเสียงสนับสนุนและให้ฆ่าสัปเหร่อทิ้งเสีย เอ้ยเราไม่เห็นกับตาว่าสัปเหร่อยุทธกลายร่างเป็นเสือและลากวัวมากิน จะปลักปลำฆ่าแกไม่ได้หรอก ผู้ใหญ่ชอบกล่าวออกมาอย่างมีเหตุผล แต่บนร่างกายของแกเต็มไปด้วยรอยเลือดนะหลักฐานแค่นี้ยังไม่เพียงพออีกหรือผู้ใหญ่ ถ้าผู้ใหญ่ไม่จัดการเดี๋ยวข้าจะจัดการเอง ชาวบ้านคนหนึ่งกล่าวขึ้นมาอย่างดุดันพร้อมกับยกปืนขึ้นประทับไหล่เล็งไปยังร่างของสัปเหร่อยุทธ แต่ผู้ใหญ่ชอบห้ามเอาไว้เสียก่อนพร้อมพูดขึ้นมาว่าเอาเถอะเอาเถอะเพื่อความสบายใจของทุกคนแค่ให้สัปเหร่อออกไปจากหมู่บ้านก็พออย่าถึงกับฆ่าแกงกันเลย อย่าโทษข้าเลยนะสัปเหร่อยุทธถึงพวกข้าจะไม่เห็นว่าสัปเหร่อจะเป็นเสือสมิงกับตาแต่หลักฐานที่มีอยู่มันก็เกินครึ่งแล้วล่ะแต่ข้าไม่ได้เป็นอย่างที่ทุกคนคิดนะข้าแค่เออ อย่าแก้ตัวอีกเลยนะสัปเหร่อถ้าเจ้าไม่ไปจากหมู่บ้านข้าจะยิงจริงๆด้วยนะเอ้ยในเมื่อพวกเจ้าหาว่าข้าเป็นเสือสมิงข้าจะไปจากที่นี่ก็ได้ แต่ข้าขอเตือนแล้วพวกเองจะเสียใจ ว่าแล้วสัปเหร่อยุทธก็เดินลับหายเข้าไปในความมืดของราวไพร ผู้ใหญ่ชอบถอนหายใจออกมาเบาๆ คืนนั้นชาวบ้านดงตาลไม่เป็นอันหลับอันนอน เสียงลมโหยหวนในป่าคล้ายกับเป็นเสียงเสือในใจของทุกคน หลายเดือนผ่านไป ในขณะที่แสงทองทอแสงลงมาอ่อนๆ หมอกสีขาวลอยเอื่อยเข้าปกคลุมยอดหญ้า เสียงระฆังจากวัดกลางหมู่บ้านดังขึ้นมากึกก้องเป็นจังหวะ หลวงพ่อช่วงท่านสมภารวัดดงตาลผู้เข้มขรึมในวัดปฏิบัติกำลังเดินบิณฑบาตผ่านแนวไม้ที่ทอดยาวไปจนถึงปากทางเข้าหมู่บ้าน ท่านให้พรญาติโยมหลังรับข้าวปลาที่ชาวบ้านตั้งใจมาใส่บาตรก่อนที่จะเดินกลับวัดไปอย่างสำรวมด้วยท่าทีที่สงบเย็นเช่นเคย ระหว่างเดินทางกลับวัดนั้นหลวงพ่อช่วงต้องหยุดฝีเท้าอย่างกระทันหันเมื่อเห็นเงาดำแวบผ่านหน้าของท่านไปอย่างรวดเร็ว มันคือแมวดำตาสีเขียวเรื่อเรืองมันยืนห่างจากท่านราวห้าเมตรจ้องมองไม่กระพริบและมันก็หมอบราบลงกับพื้นเหมือนรอให้ท่านเดินต่อ เจ้ามาจากไหนกันเอ่ย หลวงพ่อช่วงพูดขึ้นมาเบาๆมองแมวดำตัวนั้นด้วยความเมตตา ถ้าเจ้าหลงทางก็ตามอาตมาไปก็แล้วกัน พูดจบท่านก็ออกเดินโดยมีแมวดำเดินตามหลังท่านอยู่เหมือนเข้าใจในภาษาโดยไม่มีความหวาดกลัวใดๆ ยามสายกลางวัดดงตาล หลวงพ่อช่วงเอาภาชนะใส่น้ำวางไว้หน้ากุฏิแล้วตักอาหารมาให้แมวดำโดยที่มันนั่งกินอย่างเงียบๆแมวดำตัวนี้เณรไม่เคยเห็นเลยตาเขียวแจ๋วเหมือนลูกมะนาวยังกับผีแมวน่ะ หลวงพ่อช่วงหัวเราะออกมาเบาๆก่อนที่จะพูดออกมาว่า ทุกชีวิตล้วนแสวงหาที่พึ่งพิงอย่าไปว่ามันเลยนั่นเอง เวลาผ่านไปหลายวันแมวดำเริ่มคุ้นชินกับวัดมันมักนอนขดตัวอยู่ใต้กุฏิของท่านสมภารในช่วงเวลากลางวันมันเดินเงียบๆรอบลานวัดในยามค่ำคืน เจ้าแมวดำเอ๋ยเจ้าจงอยู่แต่ในวัดเถิดอย่าได้ออกไปจากเขตวัดเลยบางทีพระธรรมคำสั่งสอนอาจจะช่วยเจ้าได้ หลวงพ่อช่วงพูดออกมาเหมือนจะรู้อะไรบางอย่าง แมวดำจ้องมองท่านด้วยแววตาที่เศร้าหมอง หลายคืนผ่านไปคืนนี้เป็นคืนเดือนมืดชาวบ้านได้ยินเสียงวัวควายร้องขึ้นมาอีก คราวนี้เป็นคอกวัวหลังบ้านลุงจันทร์เสียงกระแทกดังสนั่นจนรั้วล้อมคอกวัวหักพังเสียงคำรามต่ำในลำคอ ลุงจันทร์ที่ส่องไฟลงมาจากเรือนเห็นเขาก็ถึงกับร้องลั่นอย่างแตกตื่นพรึงเพริดช่วยด้วยโว้ยมีเสือออกมากินวัวของข้า เพียงครู่ใหญ่ ชาวบ้านที่ได้ยินเสียงร้องโวกเวกโวยวายขอความช่วยเหลือของลุงจันทร์ก็มารวมตัวกันที่บ้านของแก พบวัวตัวหนึ่งนอนตายตาเบิกโพรง มีรอยเล็บยาวฉีกเนื้อเป็นแนวลึกถึงกระดูก เนื้อบางส่วนขาดหายไป จนเห็นเป็นแผลเวอะหวะ ผู้ใหญ่ชอบเดินส่องไฟสำรวจรอบๆบริเวณก็เห็นรอยเท้าเสือเหยียบย่ำเต็มไปหมดเมื่อเห็นทิศทางที่มันเดินไป ผู้ใหญ่ชอบจึงพึมพำขึ้นมาว่า ทำไมรอยเท้ามันมุ่งหน้าไปทางวัดนา ผู้ใหญ่ชอบพูดพร้อมกับขมวดคิ้วอย่างสงสัย มันเป็นเสือตัวเดียวกันกับเมื่อหลายเดือนก่อนไหมล่ะผู้ใหญ่ ชาวบ้านคนหนึ่งเอ่ยถามออกมา ผู้ใหญ่ชอบถอนหายใจออกมาเป็นทางยาว เอ้ยอันนี้ข้าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ข้าว่าพวกเราลองตามรอยมันไปดูก่อนเถอะ ชาวบ้านทุกคนพยักหน้ารับอย่างเห็นด้วย แล้วผู้ใหญ่ชอบก็เดินนำหน้าทุกคนไป และเมื่อใกล้จะมาถึงเขตวัดรอยเท้าของเสือก็ได้ขาดหายไป นั่นทำให้ทุกคนทำหน้าฉงนอย่างสงสัย หรือว่ามันจะเป็นเสือสมิงอีกแล้วนะผู้ใหญ่ นี่อย่าบอกนะว่าสัปเหร่อยุทธจะกลับมาล้างแค้นพวกเรานะ ชาวบ้านคนหนึ่งกล่าวออกมาอย่างระล่ำละลัก นั่นทำให้ทุกคนมีสีหน้าหวาดหวั่น และพลันนั้นพุ่มไม้ด้านขวามือก็มีการสั่นไหว ทุกคนหันขวับไปมองในทันทีพร้อมกับยกปืนขึ้นประทับไหล่ เอ้ยตกใจหมดเลยคิดว่าจะเป็นตัวอะไรที่แท้ก็แมวดำนั่นเอง ผู้ใหญ่ชอบกล่าวออกมาอย่างโล่งอกก่อนที่จะชักชวนกันกลับทิ้งปริศนาไว้เบื้องหลัง พอรุ่งเช้าข่าวที่มีเสือออกมาฆ่าวัวควายของลุงจันทร์ก็แพร่สะพัดไปทั่ว บางก็ว่ากันว่าน่าจะเป็นเสือสมิงของสัปเหร่อยุทธกลับมาแก้แค้น บางก็สงสัยในตัวของหลวงพ่อช่วงว่าอาจจะเป็นเสือสมิงก็เป็นได้ ค่ำคืนนี้ท้องฟ้าไร้แสงจันทร์หมู่บ้านดงตาลเงียบสงัดมีเพียงเสียงหรีดริ่งเรไรและสายลมโชยพัดมาเบาๆชาวบ้านต่างปิดประตูหน้าต่างแน่นเพราะเริ่มได้ข่าวลือเรื่องเสือร้ายที่ออกมาล่าอีกครั้งจึงสร้างความหวาดหวั่นให้กับทุกคน เวลาผ่านไปจนดึกดื่นหมูในคอกของป้าทองคำมันร้องออกมาอย่างแตกตื่นกลัวอะไรบางอย่าง ป้าทองคำคว้าตะเกียงหมายจะลงไปดู อ้าวเอ็งจะไปไหนหรือนางทองคำ ลุงเทิดลืมตาตื่นขึ้นมาพอดีจึงเอ่ยถาม ก็ข้าจะลงไปที่เล้าหมูสักหน่อยนะเห็นมันร้องออกมาอย่างผิดปกติ อืมถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวข้าลงไปดูเอง เมื่อลุงเทิดมาถึงเล้าหมูก็ต้องตาเบิกค้าง เมื่อเห็นเสือดำขนาดใหญ่ดวงตาสีเขียวเรื่อเรืองเมื่อยามกระทบกับแสงไฟ มันจ้องมองแกอย่างดุดันก่อนที่จะกระโจนเข้าใส่อย่างรวดเร็ว เอ้ยเสือดำลุงเทิดร้องออกมาได้แค่นั้นก็ถูกคมเขี้ยวของมันกัดขย้ำที่ลำคอก่อนที่มันจะกระชากจนลูกกระเดือกขาดติดปากของมันมาเลือดพุ่งกระฉูดไหลทะลักลุงเทิดขาดใจตายไปอย่างน่าอนาถป้าทองคำที่กำลังก้าวเท้าลงมาจากบันไดถึงกับตาเบิกค้างกับภาพที่เห็นแล้วแกก็รีบวิ่งกลับเข้าบ้านไปก่อนที่จะกรีดร้องเสียงแหลมจนดังสนั่นพร้อมกับเสียงคำรามของเจ้าเสือร้าย เสือมันออกล่าอีกแล้วหรือผู้ใหญ่ชอบที่ตื่นขึ้นมาจากการหลับไหลอุทานออกมา ก่อนที่จะคว้าปืนพร้อมกระบอกไฟฉายลงมาจากเรือนไปอย่างเร่งรีบชาวบ้านหลายคนต่างเข้ามารวมตัวกันที่บ้านของป้าทองคำแล้ว ภาพที่เห็นนั่นก็คือคอกหมูพังยับมีหมูถูกกัดตายเลือดนองกองพื้นแต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนเศร้าสลดใจนั้นก็คือร่างของหลวงเทิดนอนตายอยู่อย่างน่าอนาถมีร่องรอยการถูกกระย่ำที่ลำคอส่วนป้าทองคำได้เป็นลมไปแล้ว บริเวณรอบๆเต็มไปด้วยรอยเท้าของเสือขนาดใหญ่ ผู้ใหญ่ชอบจึงนำชาวบ้านติดตามรอยนั้นไป โดยมีพรานเมืองเป็นคนอาสาแกะรอยนำทาง ฮะรอยเท้าของมันมุ่งตรงไปยังวัดอีกแล้วพรานเมืองอุทานออกมา นี่หรือว่าเสือจะอยู่ในวัดจริงๆชาวบ้านคนหนึ่งเสนอความคิดเห็น เอ๊หรือว่าหลวงพ่อช่วงจะเป็นเสือสมิงอย่างที่ชาวบ้านเขาร่ำลือกันนะ เอ้ยทิดมากอย่าเพิ่งกล่าวหาหลวงพ่อท่านแกเลยเอาเป็นว่าเรื่องนี้เราต้องสืบกันให้แน่ชัดแล้วค่อยหาวิธีแก้ไขกันต่อไป คืนนี้พวกเรากลับกันก่อนเถอะ ระหว่างที่ทุกคนเดินทางกลับกันนั้นเมื่อมาถึงทางสามแพร่งทันใดนั้นเงาดำก็พุ่งผ่านหน้าทุกคนไปอย่างรวดเร็ว เอ้ยแมวดำอีกแล้วหรือทำข้าตกใจหมดเลย ทิดมากสบถออกมา แมวดำตัวเดิมดวงตาเป็นสีเขียวเรื่อเรืองวิ่งสวนทางกับพวกเขาอย่างเยือกเย็นมันไม่กลัวคนไม่เร่งรีบแต่หายวับเข้าไปในเงาไม้ของเขตวัด พอรุ่งเช้าเจ้าแมวดำกลับมานอนขดตัวอยู่ใต้ถุนกุฏิอย่างเรียบร้อย ริมฝีปากของมันเหมือนมีรอยเลือดแห้งกลาง หลวงพ่อช่วงเดินออกมาจากกุฏิท่านมองแมวดำก่อนที่จะพึมพำขึ้นมาว่า จะอยู่หรือไปดีล่ะโยมเอ๋ยสัตว์เดรัจฉานยังมีจิตรับรู้บุญบาปแต่ถ้าเจ้าไม่ยับยั้งชั่งใจ ก็ต้องถึงเวลาเรียนรู้ความเจ็บปวดมากกว่านี้แล้วล่ะ พูดจบท่านก็ออกเดินบิณฑบาตค่ำคืนนี้ชุ่มเย็นอย่างผิดปกติ หมอกจางปกคลุมทั่วทั้งหมู่บ้านดงตาล บรรยากาศเริ่มหนาวชื้นอย่างแปลกประหลาด เสียงหมาเห่าหอนเป็นระยะก่อนที่มันจะเงียบงันไป ในกระท่อมปลายนาของใหญ่รุงหญิงชราวัยเกือบเจ็ดสิบยามนี้แกนอนไม่หลับแกรู้สึกแปลกๆตั้งแต่หัวค่ำเลยตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะเสียงควายร้องโหยหวนจากคอกหลังบ้าน อย่าบอกนะว่าเสือตัวนั้นมันเข้ามาคาบควายของข้านะ ยายรุงพึมพำขึ้นมาในใจ ก่อนที่แกจะแง้มบานหน้าต่างออกดูและภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้าทำให้แกขาแข็งไปชั่วครู่ใต้แสงจันทร์ที่ลอดผ่านเมฆบางๆเงาดำขนาดใหญ่กำลังกัดขย้ำควายของแกอยู่มีเสียงคำรามต่ำในลำคอดวงตาคู่นั้นสะท้อนแสงจันทร์เป็นสีเขียวเรื่อเรือง นั่นนั่นมันเสือจริงๆด้วย ยายรุงอุทานออกมาอย่างระล่ำระลักเสือตัวนั้นมันขย้ำคอควายแล้วลากไปกินใต้โคนต้นไม้ใหญ่ใกล้กับบ้าน และเมื่อมันกินอิ่มหนำสำราญแล้วยายรุงต้องขยี้ตาแรงๆอย่างไม่เชื่อสายตาเมื่อร่างของเจ้าเสือร้ายเริ่มขยับบิดงอหดตัวเล็กกลายเป็นเงาดำเล็กๆแล้วในพริบตานั้นจากร่างของเสือก็กลายเป็นแมวดำตัวที่เคยเห็นในวัดก่อนที่มันจะกระโจนหายเข้าไปในความมืดแมวสมิงมีจริงหรือนี่ข้าคิดว่ามันจะมีแค่ในตำนานซะอีก ยายรุ่งอุทานออกมาก่อนที่แกจะมุดเข้าไปใต้ผ้าห่มด้วยเนื้อตัวที่สั่นเทา พอรุ่งเช้าป้ารุ่งวิ่งตัวสั่นรีบไปแจ้งข่าวทันที ผู้ใหญ่ชอบถึงกับมีสีหน้างงๆแต่เห็นสีหน้าจริงจังและตื่นเต้นของป้ารุ่งแกจึงตั้งใจฟัง ข้าเห็นกับตาจริงๆนะผู้ใหญ่ ว่าเสือตัวนั้นกลายเป็นแมวดำและมันเดินตรงไปทางวัดนั่นทำให้เสียงของชาวบ้านเริ่มกระซิบกันอย่างแตกตื่นบางคนหน้าซีดเผือด เย็นวันนั้นผู้ใหญ่ชอบสั่งให้ทุกคนจับตาดูแมวดำเป็นพิเศษ ถึงแม้ว่าภายในใจจะไม่ค่อยเชื่อเรื่องนี้สักเท่าไหร่ที่เสือจะกลายร่างเป็นแมวดำ แต่แมวดำเหมือนมันจะรู้ตัวมันหายไปในช่วงหัวค่ำและกลับมาตอนเช้า หลวงพ่อช่วงยังคงนั่งสงบนิ่งเหมือนเดิม แต่ชาวบ้านเริ่มสังเกตเห็นว่าท่านสวดมนต์นานขึ้นและวาดยันอะไรบางอย่างไว้รอบกุฏิอาตมารู้ว่าอะไรอาศัยอยู่ใต้หลังคาวัดถ้าไม่ประพฤติชอบก็อย่าหาว่าอาตมาใจร้ายก็แล้วกัน หลวงพ่อช่วงยืนพูดพึมพำอยู่หน้ากุฏิแล้วค่ำคืนถัดมาเดือนดับเช่นเคยลมวูบเย็นเฉียบพัดผ่านยอดไม้ เสียงจักจั่นขาดหายทำให้บรรยากาศในวัดเงียบสงัดอย่างน่าวังเวง เหมือนโลกกำลังจะหยุดหมุน หลวงพ่อช่วงนั่งหลับตาบนเสื่อผืนเก่าภายในกุฏิ รอบตัวของท่านมียันแปดทิศประดับรายล้อมเต็มพื้นมีจารึกอักษรของโบราณที่เรืองแสงบางๆยามท่านท่องสวดมนต์ออกมา แมวดำที่ทุกคนคุ้นเคยนอนขดตัวอยู่ใต้โต๊ะหมู่บูชาเงียบๆแต่ทว่าในยามดึกสงัดแมวดำก็ลืมตาขึ้นมาช้าๆแววตาของมันเป็นสีเขียวอำพัน มันแสยะเขี้ยวเงยหน้ามามองหลวงพ่อช่วงแล้วค่อยๆยันกายลุกขึ้นมายืนใช่มันลุกยืนใช้สองขาหลังพยุงตัว ขนมันสั่นไหวแผ่ดังสีเย็นเยือกไปทั่วทั้งกุฏ แล้วร่างแมวดำก็ค่อยๆขยายแปรเปลี่ยนกลายเป็นเสือสมิงในร่างคนกึ่งเสือกึ่งมนุษย์ตัวสูงโย่งฟันแหลมผิวดำเกลี่ยมกลุ่มควันสีดำจางๆวนเวียนรอบตัวของมัน แต่หลวงพ่อช่วงยังพอมองออกว่าร่างนั้นเป็นใคร ท่านจึงกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงที่นิ่งเรียบว่า โยมสัปเหร่อยุทธโยมต้องตั้งสติให้มั่นกว่านี้กรรมดีที่โยมได้ทำมาและพลังแห่งธรรมะจะทำให้โยมกลับมาเป็นเหมือนดังเดิมได้อีกครั้ง ไม่มันสายไปแล้วล่ะหลวงพ่อข้าได้กินเลือดกินเนื้อสัตว์กินเนื้อคนไปแล้วข้ามิสามารถยับยั้งชั่งใจได้อีกแล้วท่านไม่รู้หรอกว่าข้าพบเจออะไรมาบ้าง หลวงพ่อช่วงถอนหายใจออกมานิดหนึ่งก่อนที่จะกล่าวออกมาว่า ทำไมอาตมาจะไม่รู้ว่าโยมพบเจอเรื่องอันใดมาอาตมารู้อาตมาเห็นทุกอย่าง ว่าโยมเป็นคนตามล่าเสือตัวนั้นเมื่อหลายเดือนก่อนเพื่อปกป้องชาวบ้าน สัปเหร่อยุทธดวงตาของแกเริ่มเศร้าหมองเมื่อหวนคิดไปถึงเหตุการณ์เมื่อหลายเดือนก่อน แกถูกชาวบ้านเข้าใจผิดว่าเป็นเสือสมิงออกฆ่าวัวควายของชาวบ้าน จึงถูกขับไล่ออกจากหมู่บ้าน แต่ใครจะรู้บ้างเล่าว่าในระหว่างนั้นแกได้ออกล่าเสือสมิงตัวนั้นไม่ให้กลับมาทำร้ายคนในหมู่บ้านอีกแต่เสือสมิงตัวนั้นมันฉลาดและเก่งกาจยิ่งนักและด้วยเหตุบังเอิญแกได้เจอกับหมอผีเฒ่ากลางป่าจึงขอเรียนวิชาเพิ่มเติม หมอผีเฒ่าจึงถ่ายทอดวิชาเสือเย็นให้ เพื่อไปสู้กับเสือสมิงแต่พลังนั้นกินจิตของแกไปทีละนิดจนสัปเหร่อยุทธควบคุมตัวเองไม่ได้และกลายเป็นเสือดำไปในที่สุด แล้วแกก็ได้คาถากลายเป็นแมวดำย้อนกลับมาอย่างวัดเพื่อให้ธรรมะได้ขัดเกลาจิตใจแต่มันก็ไม่ได้ผลเพราะจิตใจของแกไม่สงบเมื่อหวนคิดถึงวันที่โดนชาวบ้านขับไล่ คิดมาถึงจุดนี้ดวงตาของสัปเหร่อยุทธก็เป็นประกายด้วยไฟแค้นแกจึงพูดออกมาอย่างดุดันว่าหลวงพ่อช่วงท่านหลีกทางไปเถอะชาวบ้านพวกนั้นมันจะต้องชดใช้ หลวงพ่อช่วงส่ายหน้าหน่อยๆทั้งที่หลับตาอยู่อย่างสงบแต่แสงจากยานเริ่มสว่างขึ้นเมื่อท่านท่องสวดมนต์ออกมาจากปากเสียงทุ้มกึกก้องสะท้อนถึงพื้นดินเสือสมิงตัวนั้นคำรามลั่นก่อนที่มันจะพุ่งเข้ามาหวังจะตะปบหลวงพ่อช่วง หยุดเถอะนะโยมอย่าเพิ่มกรรมอีกเลย ไม่ข้าหยุดไม่ได้ และในขณะที่ร่างครึ่งคนครึ่งเสือของสัปเหร่อยุทธกำลังจะเข้าถึงตัวของหลวงพ่อช่วงนั้น พรันยันทั้งแปดทิศก็ลุกเป็นเปลวเพลิงสีทอง คลื่นพลังแผ่ออกมาจนสว่างจ้าเข้ากระแทกร่างของเสือสมิงจนมันล้มลง สัปเหร่อยุทธกัดฟันคำรามลั่น ดวงตาแดงฉานเต็มไปด้วยความแค้น แล้วมันก็พุ่งเข้ามาอีกครั้ง โยมเดินทางผิดยากที่จะแก้ไขแล้วจริงๆคราวนี้หลวงพ่อช่วงลุกขึ้นเต็มความสูงแผ่เมตตาแรงกล้ามือขวาจับลูกประคำ มือซ้ายชี้นิ้วขึ้นกลางฟ้า โอมสิทธิการะนะมะปะทะปะทะมังพุทโธ แสงสีทองพะทุเป็นเส้นสายฟ้ากระนำเข้าใส่ร่างเสือสมิงที่คำรามโหยหวนดิ้นพราน ขนมันไหม้ขวัญคืนผิวหนังหลุดเป็นขี้เถ้าสุดท้ายเสียงคำรามแปลเปลี่ยนเป็นเสียงร้องของชายแก่ ร่างของสัปเหร่อยุทธล้มลงนอนหายใจโรยดินน้ำตาไหลอาบสองแก้ม เขายกมือขึ้นไหว้หลวงพ่อช่วงอย่างหมดแรง กระผมขออโหสิกรรมด้วยนะครับหลวงพ่อ หลวงพ่อช่วงพยักหน้าหน่อยๆก่อนที่จะวางมือลงบนหน้าผากของสัปเหร่อยุทธก่อนที่จะกล่าวออกมาอย่างมีเมตตาว่า ไปเถอะขอให้โยมไปถึงที่สงบทันใดนั้นลมหอบใหญ่พัดผ่านควันดำลอยขึ้นกลางอากาศและสลายไป ความสงบกลับคืนมาอีกครั้ง ชาวบ้านที่แอบซุ่มดูอยู่ทยอยเดินออกมาจากความมืด ทุกคนมีสีหน้าเคร่งเครียดและเปี่ยมด้วยความสงสัย พวกเขาอยากรู้ความจริงว่าเสือสมิงแท้จริงแล้วเป็นใครกันแน่ หน้ากุฏิของหลวงพ่อร่างของสัปเหร่อยุทธนอนสงบอยู่ใต้ผ้าขาว ผู้ใหญ่ชอบและชาวบ้านอีกหลายสิบคนยืนแน่นที่ลานวัด หลวงพ่อช่วงจึงเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่สัปเหร่อยุทธพบเจอให้กับทุกคนฟัง ชาวบ้านถึงกับก้มหน้าอย่างเศร้าสลดใจและสำนึกผิด ใครจะผิดก็ไม่สำคัญเท่ากับได้เรียนรู้ สัปเหร่อยุทธเขาเป็นคนดี แต่ความกลัวความเกลียดและคำกล่าวหาทำให้เขาต้องหลงทาง ทุกคนยืนฟังอย่างเงียบงัน แล้วค่ำคืนของอีกวันก็ผ่านไป ที่วัดป่ามีพิธีสวดอภิธรรมให้กับสัปเหร่อยุทธแม้เขาเคยเป็นเสือสมิงกินคน แต่หลวงพ่อช่วงยังจัดงานให้เขาอย่างสมเกียรติ ชาวบ้านมาร่วมพิธีจำนวนมาก บางคนก็ต่างขออโหสิกรรม บางคนยกมือไหว้เงียบๆ แล้วปล่อยน้ำตาให้ไหลอย่างไม่อายใคร หลายเดือนผ่านไป พระจันทร์เต็มดวงลอยเด่นกลางฟ้า หลวงพ่อช่วงนั่งสวดมนต์อยู่ในโบสถ์ แมวดำไม่มีอีกแล้ว มีเพียงแมวสีขาวตัวหนึ่ง ค่อยๆเดินเข้ามานั่งข้างกายของหลวงพ่อช่วง ดวงตาสีฟ้าใส มันมองหลวงพ่อช่วงอย่างสงบ แต่หลวงพ่อช่วงยังคงนั่งสวดมนต์ต่อไป แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย ขอบคุณครับ